I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เกนคล็อปแฮปปี้นะครับหงส์ไร้พ่ายในช่วงที่ไม่มีซาลาห์มาเน่ เจอร์เกนคล็อปนะครับนายใหญ่ลิเวอร์พูลมีความสุขที่หงส์แดงทำสถิติไร้พ่ายในช่วงที่ไม่มีกองหน้าคนสำคัญอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ที่บินไปรับใช้ทีมชาติ ลิเวอร์พูลครับเพิ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซได้สามประตูต่อหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้ก็ปราบเบรนท์ฟอร์ด ตามมาด้วยอาร์เซนอลในศึกชิงคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับโดยที่ไม่มีทั้งซาลาห์มาเน่ที่ยังติดภารกิจการรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น คุณพูดถูกเรื่องราวที่เราทำมันได้โดยไม่มีพวกเขา แต่นี่ทำให้มันเข้มข้นมากเจอร์เกนคล็อปกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากเก็บชัยชนะเหนือพาเลซ คุณต้องสร้างสรรค์ถ้าคุณอยากให้พูดฟุตบอลในแบบใหม่เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความเร็วสูงสุดตรงปีกซึ่งแน่นอนว่าซาดิโอและไม่มีถ้าคุณไม่ทุกอย่างแล้วคุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการของคุณให้ไปถึงจุดเหล่านั้นและเด็กๆก็ทำได้ดีมากอีกครั้งที่อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนทำประตูได้ประตูที่สำคัญดิโก้โชต้าเองที่ไม่หยุดยั้งในสถานการณ์ต่างๆความขยันของบ๊อบบี้ที่ไม่เป็นสองรองใครเด็กๆปรับตัวได้อย่างเหมาะสมจริงๆแล้วผมพอใจมากกับเรื่องนี้นะครับอเล็กออกเล็กชุมเลนดีใจที่ได้ทำงานหนักและถูกตอบแทนด้วยชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซอเล็กออกเล็กชุมเลนกับดาวเตะจอมลุยของลิเวอร์พูลดีใจที่ทำงานหนักของเขานะฮะให้ผลตอบแทนด้วยการชนะคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยอเล็กออกเล็กชมเลนทำประตูจากการเปิดบอลของเอ็ดดี้โรเบอร์สันสองเกมติดต่อกันกล่าวกลับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการหลังจบเกมไว้ว่าแน่นอนนะครับว่าผมออกจากสนามในสัปดาห์ที่แล้วด้วยอาการบาดเจ็บข้อเท้าและผมผลักดันกลับมาทำงานให้หนักมากขึ้นในสัปดาห์นี้เพื่อทำให้แน่ใจว่าผมจะกลับมาลงเล่นในเกมเกมนี้ ผมพลิกกลับมันมาได้และมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับมาลงเล่นและผมก็มีความสุขมากที่สามารถช่วยเหลือทีมด้วยการทำประตูอีกครั้งแน่นอนว่าผมได้เติมทิศทางทางฝั่งขวาในช่วงที่โมไม่อยู่มันมีช่องว่างค่อนข้างใหญ่ในการเติมเต็มในแง่ของประตูและสร้างสรรค์อันตรายให้กับแนวหลังแต่นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำและผมทำได้ในสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งประตูและผมยินดีที่จะกลับมาทำประตูอีกครั้งในวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่ามันช่วยเรามันทำให้เรามีการชนตอนที่เราผ่อนเกมลงไปนิดหน่อยแต่มันเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นและหลายๆอย่างที่ผมทำในจังหวะบังบอลเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งแรกผมคิดว่าเราทำเรื่องนี้ได้ดีทุกอย่างการแย่งบอลกลับขึ้นมาและเชื่อมเกมแต่แน่นอนว่าการทำประตูหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องที่ดีเสมอ สตีเวนเจอราร์ดเอาฮาแซวยับเจมี่กาลาเกอร์เป็นกูรูคนดังแล้วลืมเพื่อนเก่า สตีเวนเจอราร์ดนะครับกุนซือของอาสตันวิลล่าอำเจมี่กาลาเกอร์อดีตเพื่อนเก่าผ่านสื่อหยอดมุกแซวชุดใหญ่หลังได้ดิบได้ดีในการทำหน้าที่กูรูฟุตบอลทางหน้าจอทีวีโดยประกบคู่กับตำนานของทีมปีศาจแดงอย่างแกรี่ เนวิล เจอราร์ดและกาลาเกอร์คือหนึ่งในเด็กปั้นของทีมหงส์แดง ที่ทะลุขึ้นมาจากระดับเยาวชนก่อนก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมาและร่วมกันไล่ล่าความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ยาวนานเกือบสองทศวรรษซึ่งล่าสุดนะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะครับกุนซือของอาร์เซนอลสตีเวนเจอราร์ดก็ไม่ลืมที่จะจัดให้เพื่อนเก่าหนึ่งชุดใหญ่ด้วยการอำเอาหาว่าไปได้ดิบได้ดีในเส้นทางการเป็นกูรูแล้วลืมเพื่อนเก่าไม่ยอมโทรมาหาเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วเจมี่กาลาเกอร์กำลังไปได้สวยเขาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ได้อย่างสุดยอดเขาเคยเป็นนักเตะที่ดีและตอนนี้ก็กำลังดังใหญ่แล้วรวมถึงเขายังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมในตอนนี้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เขาแทบไม่ได้โทรหาผมเลยด้วยซ้ำไม่แม้แต่จะส่งข้อความหรืออะไรทั้งนั้นแถมผมยังไม่ได้เจอเขาอีกด้วยแกรี่ เนวิลพรากเขาไปจากผมเสียแล้วเราเคยสนิทสนมกันนะแต่ตอนนี้เขาโดนพรากไปแล้วลองนึกดูสิว่าแกรี่ เนวิลได้ขโมยเพื่อนซี้ของคุณไปแล้วเจอราร์ดปล่อยมุกห่า สำรองแมนยูทีเด็ดเปิดโผทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสาม สองผู้เล่นจากลิเวอร์พูลก็มีชื่อติดเข้ามาในทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ยี่สิบสาม นะครับส่วนแมนยูแมนซิตี้และเชลซีก็ส่งทีมแข่งตัวเองเข้ามาด้วยนะครับ โดยที่เหลือจะมีใครบ้างนั้นไปดูกันเลยนะครับ โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนเป็นอลิซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูลแม้จะไม่ได้เก็บคลีนชีทแต่ก็เชื่อว่าแฟนบอลหงส์แดงทุกคนต่างก็ยกให้ไดนันสำหรับบราซิลเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดในเกมที่เซลเฮิร์ตพาร์ค กองหลังนะครับประกอบไปด้วยคายเวอร์เกอร์ปีเตอร์จากเซาท์แฮมป์ตัน อดีตแบ็คของท็อตแนมสเปอร์โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดจริงๆนะฮะในการเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้โดยที่ทำประตูเข้าไปนับเป็นสกอร์แรกในรอบ หกสิบแปด เกม กองหลังเตียโกซิวาจากเชลซี ด้วยอายุนามขนาดนี้ครับ การยังลงเล่นได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องแล้วนะครับแต่การโชว์ฟอร์มดุดราวกับพี่ใหญ่บนแผงแนวรับเป็นเรื่องราวที่น่ายกย่องมากในวัย สามสิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันเตียโกกลายเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุดที่ทำประตูได้นับตั้งแต่ปีกุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบสาม สมัยที่ไรกิกสอยตะกายควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ในสีเสื้อแมนยู กองหลัง เอเลเมลิกส์ลาป็อกแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะเจองานหินในช่วงครึ่งแรกที่ต้องรับมือกับโมฮัมเหม็ดซาลิซูแต่หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นฮีโร่ที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้รอดพ้นจากความปราชัย นอกจากนั้นแล้วนะครับหลังจบเกมเจ้าตัวนะก็โชว์ร่องรอยบาดแผลจากการโดนสจวตอาร์มสตรองยันเข้าใส่ที่หน้าขาโดยแข้งนักบุญรอดพ้นใบแดงหน้าตาเฉย กองหลังแอนดรูโรเบอร์สันอยู่ในช่วงที่เรียกความมั่นใจกลับคืนได้มาเต็มที่ครั้งเกมบุกเยือนคริสตัลพาเลซแบ็กซ้ายเลือดสกอตแลนด์เหมาสองแอสซิสต์ทว่ามีจังหวะหวาดเสียวที่โขกบอลคืนหลังกับอาลีซงตอนนี้ยอดรวมถวายพานให้กับเพื่อนทำประตูของโรโบขึ้นไปอยู่ที่แปดครั้งโดยทั้งลีกเขาเป็นรองเพียงแค่โมซาลาห์คนเดียวเท่านั้นที่เก้าครั้งนะครับ กองกลางโจโจเชลวีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเกมที่นิวคาสเซิลสู้กับลีดเจ้าบ้านได้อย่างสูสีก่อนที่จะมาได้ประตูชัยอันล้ำค่าจากจอนโจเชลวีก่อนหน้านี้ก็มักจะติดทีมยอดแย่ของเราเป็นประจำ กองกลางเซอัลมูตินโยจากวูฟมิดฟิลด์ตัวเก่านะครับชาวโปรตุเกสเป็นกุญแจสำคัญของวูล์ฟแฮมป์ตันที่บุกสอยเบรนท์ฟอร์ดซึ่งมีการมีส่วนร่วมกับประตูสองครั้งในหนึ่งเกมถือว่าเป็นครั้งแรกของมูตินโยนับตั้งแต่สมัยเล่นให้กับโมนาโกในซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด กองกลางเอมิเลียโน บูเอนเดียจากอาร์เซนอลวิลล่ามิดฟิลด์ร่างเล็กนะครับแต่มีทีเด็ดในการเล่นลูกกลางอากาศโดยหนึ่งประตูที่วิลล่าทำได้จากบูเอนเดียส่งผลให้เป็นชัยชนะก้อนใหญ่ที่สตีเวนเจอราร์ดพาทีมกลับออกจากกูดิสันพาร์ค กองหน้ามาร์คัส แรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่ามีสัญชาตญาณพอสมควรที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นในตำแหน่งและ tap in เข้าประตูพาปีศาจแดงคว้าสามแต้มในช่วงวินาทีสุดท้าย กองหน้าจอช ชาร์เจนส์จากนอริชซิตี้ ประตูแรกที่ทำได้นับได้ว่าสุดยอดสุดๆขณะที่ลูกสองก็มาจากการโขกอันสุดคลาสสิกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สามร้อยสามสิบห้า วันจอช ชาร์เจนส์นะครับกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูสองลูกในเกมเดียวให้แก่นอริชซิตี้นับตั้งแต่ที่ดีนแอชตันทำได้ในเดือนเมษายนในปี สองพันห้า กับ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัน กองหน้าฮากิมซีเยกจากเชลซี เชลซีกลับมาติดปีกอีกครั้งหลังพลาดเจ้ากับไบรตันเมื่อเกมกลางสัปดาห์โดยฮากิมซีเยกสามารถซัดประตูอีกครั้งและนับเป็นลูกที่ห้าในลีกที่เขาทำได้กับสิงห์บลูนะครับ นี่คือทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ